ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเป็น ครั้งที่ 3 นะครับผมเดิมที ตั้งใจว่าจะ แนะนำแล้วก็จะแชร์เป็นในตัวของ บทที่ 10 หมายถึงตัว IT Quality Control นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคราวที่แล้วผมลองไป rerun ตัวที่ผมอัด ทางวิดีโอไว้แล้วเนี่ยมันยังไม่กระจ่างในตัวทั้ง 12 บท แล้วก็ยังดูไม่เป็นprofessional มากนะ เพราะว่าหลักๆคือไม่ได้อ้างอิงจากตัว บทเรียนภาษาอังกฤษเดิม คราวนี้ก็เลยจะขอซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ผม ได้ นำตัว บททั้ง 12 บทเนี่ยมา map กับการกินปลา มีหลายๆหลายๆหลายๆคนนะครับผมที่message มาหาผมทาง Facebook เนี่ยบอกว่า มันแตะยากแล้วก็บางคนเขาเข้าใจไม่ถึงแล้วทำให้วนงงทำไปทำมายิ่งวงงงกว่าเก่านะครับผมคราวนี้ผมก็เลยจะขอ map ใหม่ ก็คือจะไล่ทั้ง 12 บท คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับผมแล้วก็จะไป map กับเรื่อง การเที่ยวนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนน่าจะเคยเที่ยวกันมาแล้วนะครับผม ก็ตัว 12 บทของ IT Project Management เนี่ย คราวนี้จะทำการ mapping เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย 12 บทนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นตัวThe Nature of IT Project นะครับผมก็คืออย่างที่บอกไปก็เป็นเกี่ยวกับการศึกษา เกี่ยวกับวงรอบแล้วก็การที่จะเกิดโปรเจกต์ขึ้นนะครับผม ตัวถัดมานะครับผมก็จะเป็น conceptual นะครับผม and initial เป็นการ initial นะครับผมก็คือ concept ของภาพรวมของโปรเจกต์นั้นๆที่คราวที่แล้วผมพูดถึง ตัว methodology นะครับผม แล้วก็ตัวที่ 3 เป็น developing the project charter นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการวางกรอบกฎเกณฑ์นะครับผมศึกษา character คุณลักษณะต่างๆ เพื่อมาวางกรอบและกฎเกณฑ์นะครับผม ตัวที่ 4 จะเป็นตัว human side of project ก็คือ มีใครเกี่ยวข้องมั่งอะไรเงี้ยครับผม เป็นพวก stakeholder ทั้งหมดนะครับผม ตัวที่ 5 ก็จะเป็น define แล้วก็ managing project scope นะครับผม ตัวที่ 6 ก็จะเป็น work breakdown structure and project estimate นะครับผมก็คือเป็นการ คำนวณคร่าวๆนะครับผมแล้วก็วางตัว work breakdown เนี่ยจะเป็นการวาง เขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลคร่าวๆนะครับผมของเกี่ยว กับเวลาแล้วก็ resource ตัว estimate ก็จะเป็น เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับผมเป็นการประมาณการ เสร็จแล้วก็เอาตัวการประมาณการตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็น project schedule and budget นะครับผมก็คือมาลงเป็นงบจริงแล้วก็เวลาจริงนะครับ แล้วเราก็มาทำการ Manage Project Risk ก็คือบริหารจัดการความเสี่ยงเกี่ยวกับโปรเจกต์แล้วก็มาทำ Project Communication ก็คือการสื่อสาร Meeting ต่างๆเนี่ยรวบรวมให้เป็นระบบระเบียบนะครับผม แล้วก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือตัวIT Project Quality Management นะครับผมพวกนี้เกี่ยวกับการ test เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพนะครับผมแล้วก็ 11 จะเป็น Manage Organization Change นะครับผม and Conflict ก็คือเกี่ยวกับการที่เราเอาโปรเจกต์ไปใช้เนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างภายในองค์กรเขาองค์กรเราอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีการกระทบกระทั่งอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ Project Implement นะครับผมในตัวสีแดงๆจะเป็น 6 8 10 แล้วก็ 12 พวกนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ส่วนมากเนี่ยเขาจะยกมาเป็น ตำราอีกเล่มหนึ่งต่างหากเลยนะครับผมคราวนี้ผมจะลองมา map นะครับผมเกี่ยวกับการเที่ยวดูนะเพราะว่า ทุกคนน่าจะเคยเที่ยวมานะครับผมอย่างเรื่องแรกเนี่ย the nature of project เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าธรรมชาติความต้องการเที่ยวอย่างเช่นปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเราต้องการไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าเป็นการ push ความต้องการการท่องเที่ยวอย่างเช่น มีการจัดงานการท่องเที่ยวเนี่ยหรือมีเซลล์มาขายอะไรพวกนี้ครับผมก็คือ หลังจากเรา <coughs> รู้ธรรมชาติแล้วก็ช่วงเวลาที่จะต้องทำโปรเจกต์หรือไปเที่ยวแล้วนะครับผมต่อมาก็เป็น conceptual and initializing ก็คือว่า วางลู่ทางลู่ทางก็คือว่ากรอบใหญ่ๆนะครับผมว่าจะไปเที่ยวทะเล จะไปเที่ยว น้ำตก หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นกรอบใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็น developing the project charter นะครับผมก็คือวางกฎว่าอะไรอย่างสมมุติว่าเราจะไปเที่ยว เที่ยวผับแล้วกันนะครับผมว่ามันก็จะมีว่า <coughs> คุณลักษณะของผับเนี่ยเป็นยังไง แล้ว charter ของมันก็คือว่ากฎเกณฑ์ที่เราจะวางในการไปเที่ยวครั้งนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ human side of project ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปกับเพื่อน มีอะไรเกี่ยวข้องบ้างแท็กซี่ก็ถือเป็นผู้เกี่ยวข้องว่าถ้าเราจะไปแท็กซี่เงี้ยครับผม ต้องศึกษาทั้งหมด ยามหน้าเธคยามหน้าผับอะไรพวกนี้นะครับผมต้องศึกษา ไม่ใช่ศึกษาคือรวบรวมมาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็น define และ managing project scope นะครับผม <coughs> ก็ จะเป็นในลักษณะของการ ระบุเจาะจงไปที่การไปเที่ยวครั้งนี้นะครับผมว่าจะมีกรอบยังไง ตรงนี้จะเป็นไปได้ยาก อย่างเช่นเรากำหนดว่า ช่วง4ทุ่มถึง5ทุ่มนะ เราจะไปเทคที่1พอหลัง5ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยเราจะย้ายจาก รัชดาไปที่ ที่ไหนล่ะ RCA อย่างเงี้ยครับผมก็คือมันเป็นไปได้ยากที่เราจะระบุ แต่เราจำเป็นต้องระบุไปนะครับผมก็เหมือนกันตัวการทำโปรเจกต์ก็เป็นไปได้ยากที่จะระบุตัวนี้ อย่างเช่นเราบอกว่าทำโปรเจกต์ที่1เท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยผมมันมีโอกาสคลาดเคลื่อนเป็นไปได้สูง ลำดับถัดมาเนี่ยพอเรา ระบุแล้วก็วาง scope แล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการestimate ต่างๆ แล้วก็ดูว่าจะไปรถอะไรจะใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มาทำเรื่องของการ <coughs> วาง ระยะเวลาแล้วก็งบประมาณที่ใช้จากการ estimate เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมาวางจริง แล้วก็ <coughs> manage เกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในการ ไปเที่ยวครั้งนี้ หรือการทำโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับผมว่า <coughs> มันอาจจะมีความเสี่ยงอะไรไปได้บ้าง อย่างเช่น แท็กซี่ไม่ยอมไปหรือเพื่อนเบี้ยวนัดเงี้ยครับผม แล้วก็เป็นเรื่องของ project communication ก็คือการสื่อสารต่างๆ ว่า เราจะ <coughs> ในระหว่างไปเราจะโทรนัดกันยังไง ให้ถือเวลาของใครนาฬิกาของใครอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ IT Project Quality Management <coughs> ก็คือคุณภาพควบคุมคุณภาพของการไปเที่ยวครั้งนี้นะครับผม ว่า จะ <coughs> หลังจากไปเที่ยวแล้วเนี่ยคือ จะต้อง ได้ไปต่อที่ไหนบ้าง หรือว่าจะต้องไม่เมาเกินไปอะไรเนี่ยครับผม แล้วก็ management of organization change and conflict ก็คือหลังจากไปเที่ยวกลับมาแล้วเนี่ยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้น หรือว่า เราไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงณที่ที่เราไปเที่ยวอะไรพวกนี้ครับเราจะจัดการกับมันยังไง เช่น <coughs> ขาไปเนี่ยอาจจะไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย <laughs> ขากลับมาอาจจะมีข้อขัดแย้ง หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการแชร์อะไรพวกนี้ครับผมต้องเราจะทำยังไง สุดท้ายก็คือว่า project implement ก็คือการไปเที่ยวจริงๆ ทีนี้มันมีนิดนึงที่ผมจะ map ต่อไปนะครับผม เนื่องจากว่าบททั้ง 12 บทเนี่ยฝรั่งเขาแบ่งมาอย่างนี้นะครับผม เขาพยายามจะให้ไล่1ถึง12 แต่การเกิดโปรเจกต์จริงๆเนี่ย พิจารณาดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากตรงกลางขึ้นไปปลายมาหาต้นต้นไปหาปลาย หรือจากตรงกลางไปหาปลายตรงกลางมาหาต้นนะครับ ตรงนี้ฝรั่งไม่ได้พูดถึง แต่ว่า <coughs> เรามีกล่าวถึงในพุทธศาสนานะครับผม นี่ผมจะลองมา map กับเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับผม เรื่องของ the nature of IT project เนี่ยก็เดี๋ยวไล่ไปตามนี้นะครับผมก็คือแทนด้วยอวิชชาก็คือว่า อาจจะต้องแบ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะตรงนี้ก็คือว่า มีอวิชชาความไม่รู้เนี่ยว่าก็คือไม่รู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ขาดนู่นขาดนี่ครับผมก็ต้องเกิด concept ขึ้นมาคือมีสังขารโดยรวมนะครับผมแล้วก็เกิดวิญญาณ นะครับ แล้วก็วิญญาณนี่คือว่า เป็นกฎเกณฑ์ว่าจะให้เข้าทางไหนอะไรเงี้ยผมแล้วก็นามรูปก็คือทางที่จะเข้ามาของโปรเจกต์แล้วก็สลายตนะก็คือว่าเป็นการ define project scope ว่าจะให้เข้ามาได้ทางไหนบ้าง หูตาจมูกลิ้นกายใจอะไรพวกนี้นะครับผมพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดผัสสะ ผัสสะเนี่ยมันจะกระทบในรอบแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดอะไรก็เหมือนการแบบชิมเหมือนเป็นการวางกรอบ แล้วก็มีการประเมินว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายมันเกิดเวทนาก็คือว่าเกิดขึ้นจริงๆ จากผัสสะนั้นคือร้อนหนาวเจ็บอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มาเกิดตัณหาก็คือนู่นนี่นั่นไม่ชอบใจไม่ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยเป็นการ ทำให้เราเกิดความเสี่ยง แล้วก็มาลำดับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอุปทานนะครับผมก็คือ communication ต่างๆนะครับผมแล้วก็ลำดับที่ 10 ก็จะเป็นเรื่องของ quality management เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องภพนะครับ แล้วก็ถัดไปก็เป็นชาติ แล้วก็ หลังจาก implement project ก็จะเป็นชรามรณะของพุทธเนี่ยจะบอกแล้วว่าอาจจะเกิดจากต้นไปหากลาง ปลายมาหาต้นอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันครั้งหน้านะครับผมว่ามันเป็นยังไง บางทีโปรเจกต์อาจจะเกิดก่อนนะครับผมแล้วค่อยทำการ มาบริหาร config มาทำการ Quality อะไรพวกนี้มันมีทางของมันนะครับผมขอบคุณครับ